วันนี้กับครูกรเรซซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะทำการ DIY แต่งรถนะครับ วันนี้ก็ให้ น้องเขาใช้น้ำยาดันฝุ่น เอาเศษสิ่งสกปรกพวกนี้ออกไปแล้วเราก็จะมาติดพวก อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะ น้องดันฝุ่นก่อน ไม่สะอาดจังเลยนะ
เกมต้องการกลัวเด็กฮิปฮอป
ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับก็ใช้ สาม เอ็ม นะครับ เป็นสเปรย์ ลอกคราบกาวนะครับ มันบางมันบางไปแล้ว ถูเลยถูเลยถูเลย นี่ก็อุปกรณ์ของเราในการทำรถแต่งรถนะ เป็นพวกไทเทเนียมแล้วก็ ไอ ชุด เพชรเพชร
ทิ้งไว้
เป็นชุดเคฟลาร์นะ เอาเอาข้างมาเอาข้าง มานี่เอามามาทำข้าง
เอานะ
เออ เอาพอละพอละ ให้ถูเลยเดี๋ยวมันจะแห้ง
แล้วสักกันก่อน
รอสักคำก่อน มาถูเลย เออโอเค อันนี้เป็นสาย N นะครับ N เบ็ดนะครับเราจะมาทำการลอกไอตัวชุดโลโก้เดิมนะ อันนี้มาดูขั้นตอนนะ สายนี่มันสั้นไป เห็นไหมครับ น้องหายยัง
หายแล้วจ้ะ
มันจะไม่เป็นรอยนะใช้เอ็นเบ็ด เห็นไหม ไกลๆก็ได้เป็น
อืมมาดูไง
พอดีมือผมลื่นนะ ถ้าเรางัดเองอุปกรณ์เราเสียหายนะครับหรือสีรถสีรถเราจะ เป็นรอย นี่เป็นคราบกาว
ต่อไปเราจะอ่านนี่ชี
ต่อไปน้องลงน้องจะทำใช่ไหม
ใช่นะ
อ่ะ ไปนะครับน้องก็จะทำใช้ สาม เอ็ม ลอกกาว ถูยัง มันเป็นอะไร
จะไปอยากฉีดค่ะพี่ทิ้งไว้ก่อนเนอะ
เออเออฉีดไปเลย
พี่ตะบ้องขอเช็ดนะ
เอาพอละ ตอนนี้เอาคราบ กาวออกเอากาว ทำไม
พี่จ๋าตัวล้างน้ำมันลมปั๊บ โอเคทิ้งไว้สักสิบนาที
คราบกาวมันสลายไอตัว กาวฝังแน่นนะครับ มาดูตอนนี้ ผ้าถูออกได้เหรอ
อืมเอาง่ายก่อนเนี่ย
ไม่อยู่ นี่ครับ ถูอ่ะผ้าถูอ่ะ มันก็เจ๊กสามเอ็มฉีดแล้วก็ถูเลยถูมันเป็นคราบน้ำเลย แป้งฉีดลอง ตัวฉีดไปเลยสองทั้งหมดเลยฉีดฉีดฉีดทั้งแถบแบบไหนมันจะลดหมดฉีดไปเลย เออ อ่ะตอนนี้ถูเลยถูไปเลย เป็นยัง
ได้ต้องดึงออกก่อนแล้วแล้วก็อันนี้เขาก็ค่อยมาเจ็ดเออยังก็ฉีดน้ำรอบเขาก็ค่อยจะมาเจ็ดอีเอานี่ไง
นี่ครับ ใช้น้ำยานะครับลอกกาวของ สาม เอ็ม ตอนนี้ก็ ใสวิ่งเลยนะครับจากที่เป็นคราบฝังแน่นนะ ออก พอละ ยังไม่ได้ติดกาวเลยเราติดทับ ไอชุดแต่งพวกนี้นะ มาดูด้านนี้สะอาดหรือยังวิ่งยัง อ๋อไม่เป็นไรถูได้ถูนิดนึงเดี๋ยวเราจะติดแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาแห้งนิดนึงแห้งปุ๊บแล้วเราก็ติดเลย
เอาไปโชว์หน่อย
เอาที่สูซับเราไปซับน้ำกาวน้ำนี่น้ำ อ่ะด้านนี้เอาถูยังสูสูนะ นี่ก็หลังจากที่เราลอกคราบกาวจนอ่าจนเสร็จคิดว่าไม่เหลือลงเหลือคราบแล้วนะครับ แล้วก็มาใช้โลโก้ตัวใหม่นะครับทำการติดแทนโลโก้ตัวเดิมนะ ดูขนาดให้มันเท่าของเดิมนะ ไม่งั้นมันจะ ไม่ balance กันนะครับ ดูความสวยงาม slope ลงไหม อันนี้ก็กดไปเลยนะครับรีดไปเลย โลโก้ของเราโลโก้เป็น โกอ่าไทเทเนียม โอเค อันนี้ก็เป็นกาวติดชุด สาม เอ็ม ใช่ไหมครับ <coughs> Very good อันนี้ก็เป็นโลโก้เดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวโลโก้ใหม่นะครับไอตัวเก่านี่เป็นแถบแดง แต่ตัวนี้เป็นสีไทเทเนียมนะครับก็เป็นรุ่นพิเศษทำขึ้นมา ก็เราหลังจากที่เราลอกคราบกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็เรามาทำการติด ให้ตรงกับคราบกาวเดิมนะครับ ในสายตาของเรา ประมาณการแล้วก็คิดว่ามันตำแหน่งถูกต้องแล้วก็ การติดแล้วก็รีดให้มันติดครับ จะใช้ผ้าหรือใช้มือ ติดก็ได้นะ อ๋อ
สวย
สวยนะครับ แต่โลโก้ด้านหน้านี้เราต้องถอด ชุดกระโปรงชุดฝากระโปรง
โอเคแล้วนะ
อืม ใช่มั้ง โอ้ไม่เป็นไร ไม่ดูด้านนี้ลูก ดูด้านนี้
โอเค
ฮะ
โอเค ได้แล้ว
นี่
โอเคแล้วนะ
อ่านไหมอ่านไหม
ต่อไปนะ
เดี๋ยวสำรวจร่องมันกันนะครับ นี่เราก็ค่อยๆ นี่ครับ ใช้สาย เอ็น เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับดีแม็กเอานิวนะครับ ลายคาร์บอนนะเดี๋ยวเราจะต้องทำการติดกันขอใช้น้ำยาดันฝุ่น ดันเรียบร้อยนะ เสียงใคร อ๋อครับ ครับ น้ำยาดันฝุ่นนะครับ โอเค ตัวใหม่สวยกว่าเดิมนะครับ
โอเคสวย
ไปแล้ว
สวย
แทน นี่ครับ นี่ก็เป็น ลายเอ่อคาร์บอนนะครับเป็นที่จับ จริงๆเรา อืม เรียนตัวเดิมที่เป็นลายโครเมียมนะครับ นี่เราจะเป็นลายคาร์บอน ส่วน พี่ดา
ยัง
ส่วน นะ เบ้าจับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดอ่า ถอดตัวล็อกก่อนนะครับ นี้ติดตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ลอกกาว สาม เอ็ม ออกมา กาว สาม เอ็ม ถ้าไม่ใช่กาว สาม เอ็ม มันไม่ค่อยอยู่นะครับตัวนี้มันได้มาตรฐาน ตอนนี้ก็ท้องฟ้าปิดแล้วนะครับมันเริ่มไม่ค่อยเห็นละไฟก็เริ่ม มาเป็นบางดวงอ้าวมาพร้อมกันเลยว่ะเฮ้ย เอ๊ะเขาบังแสงเนาะแล้วเขาก็ปล่อยเขา
แบบ
มันก็พี่ว่ะ
เดี๋ยวสกามันก็ดีเอง
โอเค มันที่เราเลย
อืม
เปลี่ยนระบบเปลี่ยนกันเนาะ นี่จับ ขอบประตู
สวย
สวยสวย สวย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 
สวย
อันนี้ด้านนี้บ้าง ตอนนี้ก็เป็นด้านนี้นะครับ เพื่อความสวยงาม อุปสรรคคือตอนนี้ความมืดนั่นเอง
ความมืดไม่มีแล้วความสว่างมาแล้ว
อ่า
งามงาม
ตอนนี้ก็เป็น
โอเค number one
เจิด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 
สวย จบ โอเค บาย
ที่เป็นเขาเรียกว่าปากกาลบ ลบร่องรอยของ อืมเว้ย หนากันเปล่า แต่ในคนว่าเป็นแบบเป็น เป็นหัวช็อตเอสที่ไหน
เออมาเอาแล้วมา สวัสดีครับเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกันแน่เขาอู้กันแน่ ตอนนี้น้องแป้งเอ้ยตอนนี้ก็ให้ติดไอ้โลโก้ไทเทเนียมนะครับ ตรงไหม หนูตรงไหม
ตัวมาตั้งก่อนไหม โอเค
โอเคนะ นี่โลโก้ไทเทเนียม นี่ครับ สายซิ่งต้องดันให้สุดครับ ลงในคลิป
โอเค
จากตอนนี้กลายเป็นเออเลยแล้ว
สวย
ทำอะไร
หัวหักที่ไหน ที่นี่เหรอที่เราไปปิโกเลย นี่คือว่า
ติดพิษนะดีเป็นอีนะดีแม็ก
มาเอานี่มาเต้กัน
ติดไปเลยแล้วก็แม็ก ตัวนี้เป็นอย่างขี้ฝุ่นกันเนาะ
อืมไปที่คุณ
ไปสั่งเลยสติ๊กเกอร์กันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ออกแล้วค่ะเตะเข้าไปนะ
อ่ะ ขอโทษนะ
มันจะหาเตะเหรอ
มาทำอันเด็กๆดึกๆเอ้างาม
เออหมอหอ
เอ้ยมาเลยเดี๋ยว
หมอหอนี่มันจะ
พรุ่งนี้ดูกันนะครับไป มันไม่มุมไม่บนนะ โอ้ดาวเทียมเลย
ดีแม็กอิซูซุอีวะ
เออ
สวยดีนะ
เออว่ะ
ดีแม็กแล้วก็อิซูซุอี
อืม
นะอิซูซุดีแม็ก อันนี้มาสวยต้องไว้ตี
ไปทางกลางไปทางกลาง
มา
ไปหลุมนะหลุมจริงเขาว่านะ
no no
มันต้องเป็นกูกัน
แม่น
ไปบนนี่บ่
อืม อยาก
อันนั้นพอแล้วพอแล้วดีซะ เออไฟตองน้ำขนาดเราพอได้นะ มันจะ
อันนี้มันดีแล้ว
โชว์ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะว่า เอ๊ะถ้าไม่กลัวมากลัวมาหัวก็ว่ารถนี่เป็นอีซูซุดีแม็ก
มันเป็นปิงโกไงอ่าทีนี้ ครับตัวนี้ก็ ถึงเวลาติด โลโก้ด้านหลังไทเทเนียม โดยน้องแป้งสลินทาณกาวง
ฐานะเขา
เร็วๆติดดีๆลำเอียง
ชาวบ้านที่นะคนเขาช่วยว่ะ
กันกันอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย เพลงตีเพลง
เขาว่าเขาจุ๊บไปหัวเลย
เอ้ยบนหน่อย
มันจะไปเห็นมาห้าวเขาก็
เอ้ยเอ้ย ไปไหนเขาบอกเอง เออ ถูกต้อง อ้าว กดกดกด กดดิ
ได้แล้วก็
นี่หรอ
ได้ก็
เป็ดเลย
ได้แล้วนะ สวย
ตัวชี้ นี่ครับสติ๊กเกอร์ ตอนนี้เราก็ทำการลอกสติ๊กเกอร์นะครับ เราเราอยากวางตำแหน่งไหน แล้วก็ ใช้น้ำยาดันฝุ่นนะครับผมพ่นไปรอบหนึ่งเพื่อเราจะได้ปรับแต่งให้มัน อยู่ในองศาที่เราชอบ เราก็จะได้เลื่อนได้เห็นไหมครับเลื่อนได้ นะ
อ่ะต่อมาทำก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้น เอาติดกันติดกันเอาเลือกเอามุมกัน เดี๋ยวก่อน โฟกัสกันค่อยๆดีดไปข้างหน้ามันออกไปแล้วก็จากนั้นติ๊กเกอร์มันจะติด กับรถ นี่ครับติ๊กเกอร์สะท้อนแสง แล้วเดี๋ยวจะมันเอาทีเอากระพีมัน ตัวต้องหนีดลงกะมาอันมาขึ้นบนแล้วก็ไหลลงมาหลุมอ่ะ เออถูกแล้ว น้ำโดนไฟรถอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหนีดนี่มันแห้งจะแต่ แล้วเขาจะปล่อยไว้ทิ้งไว้ แล้วรอมันแห้งสุดแล้วเขาก็ลอกอันใส่ออก ตอนนี้คือหลีดอันน้ำออกก่อน <coughs> ลองมันย่นนะมันมันจะติดแล้วนะ <coughs> วันนี้เราหลังจากเมื่อวานที่เราติดนะครับติดสติ๊กเกอร์ โลโก้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมา เอาไอ้ตัวเคลือบข้างชั้นแรกไปนะครับ เป็นชั้น
มันนี่มาเจ้าอ่ะ
พลาสติกใสนะครับก็จะเห็น ตัวรถของเราโลโก้รถของเรา สวยงาม นี่กันเป็นหนึ่ง หลังจากที่ใส่น้ำยาดันฝุ่นนะครับ เราค่อย หย่อนไปมันตรงร่อง นี่ครับ คือหลังจากที่เราใส่อ่าหูจับอ่า ชุดคาร์บอนลายเคฟลาร์ในตัวนี้ครับ ก็จะเหลือถ้วยของมันเบ้าจับของมันนะครับเดี๋ยวดูวิธีขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงแค่เรา ดึงหูมันออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่ ตัวถ้วยนี้ให้ตรงๆ มันก็จะเข้าไปได้ วันนี้เราก็จัดตำแหน่งครับเหลือขั้นตอนจัดตำแหน่งนะ อ้าวมันหนีบอ้าวโอเคมันหนีบมันหนีบ ผมคิดว่ามันตรงล็อกแล้วก็ กดลงไปเลย นี่ครับกดให้มันแน่นๆไอตัวนี้ ด้วยกาว กาวยึด สาม เอ็ม นะเดี๋ยวรอสักครู่แต่แค่นี้ก็พอพอโอเคแล้วนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากขั้นตอนนี้เรามาถึงเปลี่ยนโลโก้ไอโลโก้อีซูไทเทเนียมนะครับตัวเดิม แรกๆเป็นสีโครเมียมนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นสีแดง โลโก้แดงตอนนี้ก็เปลี่ยนต้องเป็นไทเทเนียมนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนง่ายๆนะ ใช้สองอุปกรณ์นะครับไขควงแบนแล้วก็ไขควงแฉก นี่มาดูดูมาดูแค่นี้เดี๋ยว นี่เราเห็นปุ่มสี่ปุ่มนี่นะ เราก็แค่ทำการ งัดมันออกมา เดี๋ยวโอ้ยเจ็บเจ็บก่อน เป็นแป้งนี่กันนะ นะครับ ตัวที่สอง แค่งัดมันก็หลุดแล้ว ตัวที่สามนี่ครับมันสลักนะยึด แล้วก็ ดันขึ้นมานะครับ ตัวที่สี่ นี่เห็นไหมไอตัวตัว ยึดมัน อันนี้ก็ใช้ ไขควงแฉก มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการ เอามันออกมา แล้ว stop แล้วเอาขั้นตอนต่อไปเราเอาตัว ด้านหน้าออกมา แขนด้านหน้าอ่ากดล็อกชั้นหนึ่ง กดล็อกชั้นสอง มันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ เอาเอา ส่วนนี่ครับด้านหน้า เป็นโลโก้นะครับ ส่วนด้านหลังมันจะเป็นตัวน็อตยึดไว้นะครับ แล้วก็ขัน ออกมา หลุดแล้วหนึ่ง หมดแล้วสอง ปูน็อตไปไหนสามอัน อืม ไปไหนสองอ่ะ ฮะ
นี่หนึ่งแล้วก็คำในปุ้นอันหนึ่งจะออกมาจ้ะ
อ๋อ สามอ่ะ มันขำ นี่โลโก้เดิม เอาโลโก้ใหม่มาใส่ ไหนวะ ไปยัง นี่ใช้น้ำยาดันฝุ่นนะครับทำความสะอาด นี่เก่านิดนึง เริ่มแล้วกัน โอ้โหครับ สิบหกล้านปีแสง มาดันฝุ่นดันฝุ่นดันฝุ่น พอแค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็นำโลโก้ใหม่เข้ามาติด เอ๊ะ โลโก้เก่านี่มันจะเป็นแบบสกรูยึดนะแต่ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวล็อกเลยนะ ตัวนี้เหมือนจะเป็นที่ตัวยึดล็อกนะไม่มีสกรูล็อก จะเป็นตัว ที่เสียบล็อก ในตัวของมันเลย
หมุนออกกันจ้ะ
ยัง
เนี่ยมันหมุนได้เยอะปะ
ไหน ไทยยังไทยอยู่นี่
หาแล้ว หายตั้งแต่เจ้าแล้ว
นี่ครับ แต่มันจะแน่นได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูก่อน
มีถุงก็มีนอกมีอย่างเงี้ยป้า
ตัวนี้โลโก้เดิมนะครับนี่ตัวโลโก้แดงตัวนี้เป็นโลโก้ไทเทเนียม โอเคปัญหานะครับว่าด้านหลังตัวนี้มีที่ยึดน็อตนะตัวนี้ไม่มีครับก็ไอ้แปลกใจมันเสียบกันได้แต่แต่ของเก็บอ๋อมันน่าจะต้องหักนะครับ ใช้ ดูขนาดเดิม ใช้ตัวตัดนะครับ ได้อยู่ มีร่องรอยให้เสียบอยู่ ใช้คีมงัดดูก่อนนะ ใช้คีม มันเหลือนิดนึงนะ อืม อ้าวอันนี้เป็น หัวตันนะ เราต้องหาไอ้สว่านเข้ามาเจาะ ตัวนี้มันไม่มีรูเราก็ใช้คีมตัดนะ ใช้ตัวช่วยนะครับในการทำรูนะครับ เรียบเนียนแล้วครับคราวนี้ก็เอาใส่ นี่มีสายยึดตรงนี้ มีร่องยึดตรงนี้สองจุด แล้วก็ดันเข้าไป แค่นี้ ก็ ตัวนี้เป็นตัวยึดมันนะครับ แค่กดลงไป นี่ครับล็อกมัน นักรบย่อมมีบาดแผลครับ ล็อกง่ายๆ เดี๋ยวน็อตตัวสุดท้ายเดี๋ยวเอาไขควงแฉกก่อน นี่ที่มีรูเลย ที่มันต้องใช้ไขควงแม่เหล็ก
ไม่รู้
เดี๋ยว
แต่พวกมึงรอจะนอนกัน เกมจะต้องการกลัวเด็กออกมึงควรระวังไฟมันอาไปนอนกับเด็กฮิปฮอปนิวยอร์กแกงไม่ต้องมาจะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องการ
<laughs>
สักเด็กเด็กเข้ามาสักเด็กเด็กแล้วกูตาตีตีโพมันเพิ่งฮิตฮิตแดดบอลแล้วก็ฮิตดิสซอสแมชชี่มาน้องแม่บอกกูไม่ใช่ฮิปฮอปแม่บอกกูไม่ใช่ฮิปฮอปแต่กูชอบใช้ใช้ใช้ไม่ใช่โดนใบแดงโชว์เซ็กันนักแดงเซ็เอาแดง